สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเติ้ลก็จะพามาทำความรู้จักนะคะเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารค่ะ ค่ะสำหรับระบบย่อยอาหารนะคะก็คือ digestive system ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นอวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ มีอะไรบ้าง ได้แก่ปาก คอหอย ต่อมน้ำลาย หลอดอาหาร ตับ กระเพาะอาหาร ถุงน้ำดี ตับอ่อน ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ทวารหนักค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็มาทำความรู้จักนะคะว่าระบบย่อยอาหารหมายถึงอะไรค่ะ ระบบย่อยอาหารหมายถึงระบบที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการบดย่อยอาหาร แล้วก็ดูดเอา สารอาหารเข้าสู่ร่างกายนะคะ เอาไปใช้เป็นพลังงาน ให้กับกิจกรรมต่างๆของมนุษย์มาต่อกันนะคะ ในระบบย่อยอาหารนะคะ ก็จะมีอวัยวะต่างๆ อยู่ด้วยกันมากมายเลยนะคะ แล้วก็อวัยวะต่างๆ แต่ละส่วนเนี่ยก็จะช่วยกันทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอาหารนะคะ แล้วก็จะช่วยคลุกเคล้าให้อาหารกับน้ำย่อยนะคะ รวมตัวกัน ซึ่งการย่อยก็จะแบ่งเป็น2ประเภทค่ะ 1 ก็คือการย่อยเชิงกลนะคะ 2 ก็คือการย่อยเชิงเคมีค่ะ สำหรับการย่อยเชิงกลก็เป็นเช่นการบดเคี้ยวของอาหาร การบีบรัดตัวของหลอดอาหารนะคะ แล้วก็ การย่อยทางเคมีนะคะ ก็จะเป็นการย่อยที่มีการเอาน้ำย่อยเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเอาเอนไซม์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ซึ่ง น้ำย่อยที่อยู่ในทางเดินอาหารนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะผลิตมาจาก ตับแล้วก็ตับอ่อน แล้วก็รวมทั้ง น้ำดีที่อยู่ในถุงน้ำดีนะคะ แต่ว่า น้ำดีที่อยู่ในถุงน้ำดีไม่ใช่น้ำย่อยนะคะ แต่จะเป็นตัวที่ทำให้ไขมันแตกตัวเป็น เม็ดเล็กๆค่ะ ต่อไปนะคะ อวัยวะในทางเดินอาหารนะคะ อันแรกเลยค่ะก็คือปากนะคะ หรือ mouth cavity ก็คือช่องปากของเราเอง กระบวนอาหารนะคะ จะเริ่มต้นที่ปากค่ะ โดยในปากของเราเนี่ย เมื่อเรานำอาหารนะคะ เข้าสู่ปาก เราเริ่มมีการเคี้ยวอาหารนะคะ โดยฟันก็จะทำหน้าที่บดอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ โดยต่อมน้ำลายนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 คู่ ก็จะทำหน้าที่ผลิตน้ำลาย ซึ่งในน้ำลายก็จะมีเอนไซม์ค่ะ ช่วยคลุกเคล้าให้อาหารที่เราเคี้ยวเมื่อกี้นะคะ เกิดการสัมผัสกับเอนไซม์ต่างๆ ให้ง่ายต่อการกลืนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในน้ำลายก็จะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเอนไซม์อะไมเลสหรือเอนไซม์ไทยาลินค่ะ เอนไซม์นี้จะทำหน้าที่เปลี่ยนโมเลกุลของแป้งให้กลายเป็นโมเลกุลของน้ำตาล ซึ่งสังเกตได้ว่าถ้าเด็กๆอมแป้งนะคะ อมข้าวค่ะ ก็จะทำให้รู้สึกถึงรสชาติที่หวานนะคะ ต่อไปค่ะ หลอดอาหารหรืออีโซฟากัสนะคะ หลอดอาหารจะเป็น ทางเดินอาหารที่อยู่บริเวณหลังหลอดลมลงไปนะคะ เมื่ออาหารนะคะ เคลื่อนที่หลังจากที่เรากลืนอาหารผ่านลำคอลงไปนะคะ อาหารก็จะผ่านหลอดอาหารโดยกระบวนการที่เราเรียกว่า peristalsis นะคะ เป็นการ บีบตัวของหลอดอาหารเป็นรูปคลื่นนะคะ พออาหารผ่านหลอดอาหารไปแล้วก็จะเข้าสู่กระเพาะอาหารค่ะ เด็กๆคะกระเพาะอาหารนะคะ หรือ stomach นะคะ เวลานักเรียนปวดท้องเราก็จะพูดว่า I'm stomach ache นะคะ stomach แปลว่ากระเพาะค่ะ เมื่ออาหารเคลื่อนที่มาที่กระเพาะนะคะ ก้อนอาหารก็จะกระตุ้นให้กระเพาะอาหารเกิดการบีบตัวแล้วก็คลายตัวค่ะ กระเพาะอาหารเนี่ย จะทำให้อาหารคลุกเคล้าเข้ากันผสมกับน้ำย่อยที่หลั่งมานะคะ โดยกระเพาะอาหารจะมีความเป็นกรดค่ะ เพราะว่าในกระเพาะอาหารของเราจะมี กรดไฮโดรคลอริกนะคะ หรือเรียกว่ากรดเกลือนะคะ pH อยู่ที่ประมาณ 2-3 ค่ะ เป็นภาวะที่เอื้อต่อการทำงานของเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย่อยโปรตีน ซึ่งอยู่ในกระเพาะอาหารก็คือ เอนไซม์เปปซินนะคะ ทำหน้าที่ย่อยสายโพลีเปปไทด์นะคะ ให้กลายเป็น โมเลกุลของเปปไทด์สายสั้นๆค่ะ แล้วก็อาหารที่ถูกย่อยในกระเพาะอาหารนะคะ ก็จะเป็นอาหารจำพวกโปรตีนเท่านั้นค่ะ ต่อจากกระเพาะอาหารนะคะ ก็จะเป็นลำไส้เล็กค่ะ หรือ small intestine นะคะ ลำไส้เล็กนะคะของมนุษย์ก็จะมีความยาวประมาณ 7 เมตรนะคะ หรือ 7 เท่าของความสูงของมนุษย์นะคะ ฉะนั้นมนุษย์เนี่ยจึงเป็นสัตว์ที่ ควรจะกินพืชเป็นอาหารนะคะ เพราะว่ามีลำไส้เล็กที่ยาวมากนะคะ ลำไส้เล็ก จะ ทำหน้าที่ ผลิตน้ำย่อยแล้วก็คลุกเคล้ากับอาหารนะคะ ที่เข้ามารวมตัวกับน้ำย่อยจากตับอ่อนนะคะ จากนั้นลำไส้เล็กก็จะดูดซึมสารอาหารที่ย่อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรต โปรตีน แล้วก็ไขมันค่ะ อาหารทุกชนิดนะคะ จะถูกย่อยอย่างสมบูรณ์ที่ลำไส้เล็กค่ะนักเรียน เพราะว่า ลำไส้เล็กเนี่ย จะมี เอนไซม์ มาบริเวณนี้เยอะนะคะ มีแบคทีเรียบางชนิดอยู่ในลำไส้เล็ก แล้วก็มีบทบาทในการผลิตเอนไซม์เพื่อช่วยในการย่อยคาร์โบไฮเดรตอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากคาร์โบไฮเดรตที่ถูกย่อยที่ปากแล้ว ต่อมานะคะ มาทำความรู้จักกับแพนครีอัสค่ะ แพนครีอัสนะคะ หรือตับอ่อนนะคะ ทำหน้าที่ผลิตเอนไซม์หลายชนิดนะคะ ทำหน้าที่ในการย่อยพวกโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะคะ รวมถึงไขมันด้วย น้ำย่อยที่ผลิตโดยตับอ่อนนะคะ จะลำเลียงมาสู่ ทางเดินอาหารที่เรียกว่าลำไส้เล็กส่วนต้นค่ะ ก็คือตับอ่อนผลิตเอนไซม์แล้วก็ถูกส่งมาบริเวณลำไส้เล็กส่วนต้นนะคะ ต่อไปค่ะ liver นะคะ หรือตับนะคะ ตับเป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกายนะคะทำหน้าที่ผลิตน้ำดีค่ะ ซึ่งน้ำดีนะคะไม่ใช่เอนไซม์แต่น้ำดีจะช่วยทำให้ไขมันแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ โดย น้ำดีจะถูกสร้างแล้วก็เก็บไว้ที่ถุงน้ำดีค่ะ จากนั้นก็ลำเลียงเข้าสู่บริเวณลำไส้เล็กส่วนต้นนะคะ เหมือนเมื่อกี้นะคะ ต่อไปถุงน้ำดีนะคะ หรือ gallbladder ถุงน้ำดีจะทำหน้าที่เก็บน้ำดีนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ bile ที่ผลิตมาจากตับ แล้วก็ผ่านเข้าท่อน้ำดีค่ะ มาที่บริเวณลำไส้เล็กส่วนต้นเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปอวัยวะสุดท้ายนะคะ ก็คือลำไส้ใหญ่ค่ะ หรือ large intestine นะคะ ลำไส้ใหญ่นะคะ ภายในลำไส้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเกลือแร่หรือวิตามินที่มีประโยชน์นะคะ จะถูกดูดซึมเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ แล้วก็เข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยผ่านทางผนังลำไส้ใหญ่ค่ะ เราจะไม่พบกระบวนการย่อยที่บริเวณลำไส้ใหญ่นะคะ แต่ลำไส้ใหญ่จะมีหน้าที่ดูดน้ำวิตามินแล้วก็เกลือแร่กลับค่ะ จากนั้นก็จะถูกขับถ่ายที่เอนัสนะคะ หรือเราเรียกว่าทวารหนักนะคะ แบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ใหญ่เนี่ยจะมีบทบาทช่วยป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่ปนมากับอาหารนะคะ รวมทั้งรักษาสภาวะความสมดุลภายในลำไส้ใหญ่ให้ปกติค่ะ อันนี้คุณครูเติ้ลขอเพิ่มเติมนะคะ ถ้า ที่ลำไส้ใหญ่ของเรามีการดูดน้ำกลับ ของ กากอาหารนะคะมากก็จะทำให้กากอาหารเนี่ยมีน้ำน้อยนะคะ แล้วก็เป็น รูปร่างที่ค่อนข้างแข็งนะคะ หรือทำให้เกิดภาวะท้องผูกค่ะ แต่ถ้าลำไส้ใหญ่ไม่มีการดูดกลับน้ำเลย หรือน้อยมากก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าท้องร่วงค่ะนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับระบบย่อยอาหารนะคะ digestive system ค่ะ คุณครูเติ้ลก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิประบบ อวัยวะในร่างกายในคลิปต่อๆไปค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ